เอาเป็นว่าแม่นะรีบย้ายออกไปให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม
แล้วแม่จะไปอยู่ไหน บ้านก็ขายไปแล้วเงินก็ไม่มี
หนูจะไปรู้แม่เหรอมันก็เรื่องของแม่อะ เอาแบบนี้ละกันแม่เห็นว่าเราเคยเป็นแม่ลูกกันนะ หนูให้เวลาแม่สามวัน แม่เก็บของแล้วก็ออกไปซะ มาค่ะแม่ นั่งก่อน
อืม
เป็นไงคะแม่ชอบไหมคะ
อืม บ้านช่องใหญ่โต ตกแต่งก็สวยงามนะเนี่ยหนิงนี่ตาถึงนะลูก
<laughs> แม่คะ บ้านหลังเนี้ยหนิงซื้อเพื่อแม่เลยนะเพราะว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยเราสองคนน่ะไม่ค่อยสนิทกัน แม่เนี่ยก็ทำแต่งานส่วนหนูเนี่ยก็เรียนหนังสือ ต่อมาหนูก็ดันไปอยู่ต่างประเทศซะอีกตอนเนี้ยหนูกลับมาแล้ว คงไม่สายเกินไปนะแม่ที่เราจะได้อยู่ด้วยกันน่ะ
ขอบใจมากนะลูก
อืม ไม่เป็นไรหรอกแม่ไม่เอาแล้วหนิงไม่อยากดราม่า เอาอย่างนี้เดี๋ยวหนิงพาแม่ไปดูห้องดีกว่าแต่ไม่รู้ว่า จะถูกใจแม่หรือเปล่าอ่ะ
แม่เป็นคนง่ายๆลูกก็รู้ อะไรที่ลูกทำให้อ่ะแม่ก็ชอบหมดแหละ
อืม
อืม
หนูรักแม่นะคะ
อื ม แม่ก็รักลูก
อืม ไปแม่เดี๋ยวเอากระเป๋าวางไว้นี่ก่อนนะเดี๋ยวหนูพาแม่ไปดูห้อง
อืม
ไปค่ะ นี่ นี่ค่ะแม่ มาเหนื่อยๆกินขนมก่อน
อืม
นี่ก็มะม่วงของโปรดแม่เลย
นะ อืม รู้ใจจริง
<laughs> กินสิคะ
อืมอืมอืมได้ลูก ชิมนะอืม
อร่อยไหมคะ
อืม
<laughs>
อร่อย
เออ แม่ตอนเนี้ยแม่ก็มาอยู่บ้านหนูแล้วอะ แม่ขายบ้านหลังนั้นไหม
ขายบ้านเหรอลูก ไม่รู้สิแม่ยังไม่เคยคิดเรื่องนี้เลย
แหมแม่ก็แม่ไม่ได้อยู่บ้านหลังนั้นแล้วอะเอาไว้มันก็เปล่าประโยชน์อะหนูว่าแม่ขายบ้านแล้วก็เอาเงินมานอนกอดดีกว่าไหม แม่แล้วตึกแถวให้เช่านั่นอีกอะจริงๆแล้วอะหนูอะไม่ค่อยอยากให้แม่อะคอยตามทวงเงินทุกเดือนแบบนี้เลยนะ
อืม
อืมเอาแบบนี้ไหมแม่เนี่ยก็โอนเป็นชื่อหนูหนูจะได้ประกาศขายแล้วพอขายได้เนี่ยหนูก็จะรีบเอาเงินให้แม่ไง
อืม ถ้าจะขาย แม่ก็ว่าจะขายให้คนที่เช่าเรานี่แหละ
อืม
คนกันเองทั้งนั้น
อืมแบบนั้นแหละแม่ถ้าอย่างนั้นแม่ต้องรีบโอนให้หนูแล้วนะหนูว่าจะได้รีบจัดการให้เร็วที่สุด อืม กินขนมไหมแม่ กินขนมสิ อืม ตึกแถวแม่ก็ขายไปแล้ว บ้านก็ขายไปแล้วเงินเก็บแม่เราก็ได้มาแล้ว และจะให้แม่เราเนี่ยอยู่บ้านเราต่อไปทำไมล่ะ อยู่ไม่ได้แล้วแม่แม่ก็ต้องออกไปเนาะ เรียบร้อย อืมแม่
ทำอะไรอ่ะลูก
หนูจะกลับเมืองนอก
อ้าว
เอ้าหนูจะขายบ้านหลังนี้แล้วแม่ก็ไปหาบ้านอยู่เอาเองนะหนูเก็บเสื้อผ้าไว้ให้แล้วเนี่ย
จะขายบ้านเหรอ เอาสิ เดี๋ยวแม่ซื้อไปเอง แม่ก็ชอบบ้านหลังนี้นะ
<laughs> ขำแม่จะเอาเงินจากไหน
เอ้าก็เงินที่แม่ฝากหนิงไว้ไง
หนูใช้หมดแล้ว
อะไรกัน มันจะหมดได้ยังไง เงินตั้งหลายล้าน แล้วไหนจะเงินที่แม่ฝากหนิงเก็บไว้อีกสามล้านล่ะ
ก็บอกว่าหมดก็หมดไงแม่เอาเป็นว่าแม่นะรีบย้ายออกไปให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม
แล้วแม่จะไปอยู่ไหน บ้านก็ขายไปแล้ว เงินก็ไม่มี
หนูจะไปรู้แม่เหรอมันก็เรื่องของแม่อะ
ทำไมหนิงต้องทำแบบนี้กับแม่ด้วย อย่างน้อยก็น่าจะเหลือบ้านที่แม่อยู่บ้าง ทำไมมาหลอกให้แม่ขายบ้านด้วย
หนูอยากได้เงินเยอะๆหนูว่าจะหอบเงินไปอยู่เมืองนอกและจะไม่กลับมาอยู่ที่นี่อีก เอาแบบนี้ละกันแม่เห็นว่าเราเคยเป็นแม่ลูกกันนะ หนูให้เวลาแม่สามวัน แม่เก็บของแล้วก็ออกไปซะ
หนิง ทำไมทำกับแม่แบบนี้ ไม่น่าเลย แม่จะไปอยู่ที่ไหน บ้านก็ไม่มี เงินก็ไม่มี
เอาเป็นว่าแม่นะรีบย้ายออกไปให้เร็วที่สุดเข้าใจไหม
แล้วแม่จะไปอยู่ไหน บ้านก็ขายไปแล้วเงินก็ไม่มี
หนูจะไปรู้แม่เหรอมันก็เรื่องของแม่อะ
น้ำครับแม่ แม่ครับ แม่เลิกร้องไห้เถอะครับอย่าเป็นลมเป็นแล้งไป
ไอ้หนิงมันไม่น่าทำกับแม่แบบนี้เลย มันหลอกให้แม่โอนเงินให้หมด แล้วมันก็เชิดเงินแม่ไป
แม่ไม่น่าไปเชื่อใจพี่หนิงเลยนะ พี่หนิงอ่ะเขาเป็นคนเจ้าเล่ห์แบบนี้มาตั้งแต่เด็กๆแล้วแม่
ก็แม่เห็นมันมาเอาอกเอาใจอย่างดีก็นึกมันจะกลับเนื้อกลับตัวได้อะสิ
ไม่เป็นไรนะครับแม่ แม่มาอยู่กับผมก่อน แล้วแม่จะเอาไงต่อครับเรื่องพี่หนิงอ่ะ
แม่อยากได้เงินของแม่คืน แต่แม่ไม่รู้จะทำยังไง
ผมพอมีวิธีนะแม่แต่ไม่รู้มันจะ work หรือเปล่าต้องลองดู
คิดอะไรออกเหรอลูก
เดี๋ยวแม่ก็รู้ครับ แม่หยุดร้องนะ
อืม เรามีเงินเยอะแล้วไปสายการบินอะไรดีนะ อ๋อเอาอันนี้ก็แล้วกัน อืมจอง First Class ไปเลย รวยแล้วนี่เนาะ
พี่หนิง จะไปไหนล่ะพี่
ทำไมเรื่องอะไรของแกแล้วนี่แกมาได้ยังไงเนี่ย อ๋อ ทำไมอยากได้เงินแม่เหมือนกันละสิถึงได้มาจุนจ้านที่บ้านฉันเนี่ย
ผมไม่ใช่พี่นะ ที่อยากได้เงินแม่หลอกให้แม่โอนเงินจนหมดตัวขนาดเนี้ย
ก็ช่วยไม่ได้แม่โง่เองอะ
เอาเงินคืนแม่มาเถอะหนิง ไม่รักแม่ก็สงสารแม่บ้าง
อยากได้เงินคืนเหรอ ได้ เดี๋ยวโอนให้ก็แล้วกันห้าหมื่น
หนิงเอาเงินแม่ไปตั้งหลายล้าน คืนให้แม่แค่นี้เองเหรอ
เฮ้ย เรื่องมาก
พี่นี่มันเลวได้โลกจริงๆไปอยู่เมืองนอกชุบตัวแทนที่จะดีขึ้นแต่ก็เปล่าเลย
ทำไม ฉันก็เป็นคนแบบนี้ใครจะทำไม
หืมพี่ มันไม่ใช่เงินของพี่อ่ะพี่เอาคืนแม่เขาไปเถอะ
อยากได้เหรอก็ไปฟ้องเอาเลย
พี่พูดเองนะ
แกทำอะไรอ่ะ
อ้าวก็ผมกำลังไลฟ์สดแฉคนเลวไง อยากให้คนทั้งโลกอ่ะเขารู้ว่าคนโลภอ่ะหน้าตามันเป็นแบบนี้อ้อแล้วทุกคำที่พี่พูดเนี่ยผมจะเอาไปแจ้งความและเราอ่ะไปเจอกันที่ศาล ตอนเนี้ยพี่คงต้องเอาเงินคืนแม่ทั้งหมดแถมพี่ต้องควักกระเป๋าตัวเองเนี่ยจ่ายข้อหาอื่นบานแน่เลยพี่
อุ้ยนันนันอย่านะเราพี่น้องกันมีอะไรเราคุยกันได้นัน
เมื่อกี้พี่ก็พูดมาชัดเจนแล้วเราไม่มีอะไรต้องพูดกันแล้วพี่เราไปเจอที่ศาลเถอะ
หนิง หนิงบังคับให้แม่ทำแบบนี้เองนะลูก
แม่แม่หนูขอโทษแม่หนูขอโทษ
พี่พี่หยุดพูดเถอะแม่เราไปกันเถอะเรามีนัดกับทนาย ไป
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนไอ้นันแม่กลับมาก่อนไอ้นัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายแล้วตาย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 ทำไงดีวะเนี่ยเมื่อกี้ก็ดันพูดออกไปซะหมดเลยเป็นหลักฐานมาตัวเองชัดๆเว้ย โดนฟ้องหมดตัวแน่ๆเลยโอ๊ยเครียดเว้ยทำไงดีวะเนี่ยโอ๊ยแทนที่ฉันจะได้ไปอยู่เมืองนอกโอ๊ยฉันจะต้องไปอยู่ในคุกหรือเปล่าวะเนี่ยโอ๊ย นานแม่หนูขอโทษ